โอมชานติ วันนี้วันที่ ยี่สิบ เดือนกรกฎาคม ปี สองพันยี่สิบห้า เราจะมาฟังคำพูดของอแวกบับดาดา ซึ่งพูดโดยอแวกบับดาดา เมื่อวันที่ ยี่สิบห้า เดือนกุมภาพันธ์ ปี สองพันหก หัวข้อของมูร์ลีก็คือ วันนี้เป็นวันของเทศกาลที่จะทำการสาบานด้วยความจริงจังและกระตือรือร้นของลูกๆในจิตใจของลูกที่จะคงอยู่อย่างเป็นอิสระจากมายา อยู่อย่างเต็มไปด้วยความเมตตา และมาเป็นนายผู้ประทานการหลุดพ้น เพื่อที่จะกลับบ้านไปกับพ่อ จงมาเป็นผู้ที่ทัดเทียมอยู่กับท่าน วันนี้ความรักและการจดจำที่สุดแสนหวาน ด้วยความจริงจังและกระตือรือร้นของลูกๆที่รักอย่างสุดซึ้งในทุกๆที่กำลังมาถึงบัพดาดา การทักทายที่เต็มไปด้วยความกระตือรือร้นสำหรับวันเกิดของบัพดาดานั้นถูกล้อมไว้ในจิตใจของแต่ละคน ลูกๆทั้งหลายได้มาในเวลานี้ พิเศษที่จะให้การทักทายหรือว่ารับการทักทาย บัพดาดานั้นก็ยังกำลังให้การทักทายล้านล้านกำลังสองเท่าสำหรับวันเกิดของลูกๆ ลูกๆที่รักที่หายไปนานเดี๋ยวนี้มาผ่านพบทั้งหลาย ความพิเศษของวันนี้ก็คือ ไม่ได้เกิดขึ้นตลอดทั่วทั้งวงจร ได้เกิดขึ้นเดี๋ยวนี้ ในวันเกิดนั้นของพ่อและของลูกๆนั้นอยู่ในเวลาเดียวกัน และนี่ก็เรียกว่าเป็นจยันตีหรือวันเกิดพิเศษ จงไปทั่วทั้งวงจรแล้วดู ถ้าลูกนั้นเคยเฉลิมฉลองจยันตีเช่นนั้นไหม อย่างไรก็ตามวันนี้บัพดาดากำลังเฉลิมฉลองจยันตีของลูกๆ และลูกๆก็กำลังเฉลิมฉลองจยันตีของบัพดาดา มันเรียกว่าเป็นชิปจยันตี แต่นี่ก็เป็นจยันตีที่จยันตีอื่นๆมากมายถูกล้อมไว้ในจยันตีเดียวนี้ ลูกๆทั้งหลายนั้นก็ยังมีความสุขมากที่ลูกได้มาที่จะให้การทักทายกับพ่อ แล้วพ่อได้มาที่จะให้การทักทายกับลูกๆ เพราะพ่อและลูกๆนั้นมีวันเกิดอยู่ในวันเดียวกัน เป็นสัญลักษณ์ของความรักอันลึกล้ำ พรขอให้ลูกนั้นจงอยู่อย่างประหยัดกับเวลาและพลังของลูก เช่นนายผู้สร้าง โดยการเข้าใจการรับผิดชอบของลูกที่จะให้คุณประโยชน์กับโลก ดวงญาณทั้งหลายในโลกนั้นเป็นครอบครัวของลูกดวงญาณที่สูงส่ง และครอบครัวนั้นใหญ่มากเท่าไหร่ ลูกก็จะต้องพิจารณาที่จะต้องอยู่อย่างประหยัดมากตามนั้น ให้ใช้เวลาและพลังของลูกทั้งหมดอย่างประหยัดในขณะที่เอาดวงญาณทั้งหลายไว้เบื้องหน้าลูก แล้วพิจารณาตัวลูกเองเป็นเครื่องมือสำหรับทำงานรับใช้อันไม่มีขีดจำกัด อย่าได้อยู่อย่างประมาทในหนทางเช่นนี้เพียงแค่หาเพื่อตัวลูกเองและรับประทานจากสิ่งนั้นแล้วใช้มันหมด สมบัติของลูกทั้งหมดเป็นงบประมาณ จงเอาพรของการอยู่อย่างเป็นนายผู้สร้างไว้ในสำนึกรู้ของลูก แล้วก็สะสมสต็อกของเวลาและพลังเพื่อที่จะทำงานรับใช้ คติพจน์ผู้บริจาคที่ยิ่งใหญ่คือคนผู้ที่ความคิดคำพูดของเขาทำให้ดวงญาณอื่นๆเอาพรได้อย่างต่อเนื่องเรื่อยๆ อัจฉะโอมชานติ